เมื่อกี้เตือน 04 เนื่องจากว่าแบตเตอรี่อยู่ในค่าต่ำตัดในเมนูที่ 12 ในขณะที่มีไฟ AC เข้าร่วม จะเห็นว่าตอนนี้มีการบายพาสจากไฟ AC จ่ายให้ตัวบ้านหรือว่าโหลดตรงๆเลยครับ แล้วก็จะมีลูกศรอีกเส้นหนึ่งทำการชี้เข้าที่ตัวเครื่อง แล้วก็ชี้ลงที่ตัวแบต ก็แปลว่าตอนนี้ไฟ AC บายพาสจ่ายไฟตรงๆให้โหลด และส่วนหนึ่งนะครับ ไฟจาก AC เข้าเครื่อง แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ มาดูกันนะครับว่าชาร์จเท่าไหร่ ชาร์จไว้ที่ 29 แอมป์เลยทีเดียว ก็แปลว่าในเครื่องนี้ตั้งค่าการชาร์จจากการไฟฟ้าด้วยครับ ตั้งไว้ที่ 30 แอมป์ หลายคนเจออาการแบบนี้ครับ สอบถามเข้ามาว่าทำไมเวลาที่แบตเตอรี่อ่อนแล้ว มีการบายพาสแล้วทำไมไฟจากการไฟฟ้าชาร์จลงแบตด้วยครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ช่วยประหยัดไฟอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการชาร์จแบตเตอรี่จนถึงค่าในเมนูที่ 13 มันก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าออก แล้วก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาจ่ายให้โหลด ถ้าในช่วงกลางคืนมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ ถ้าโหลดดึงไฟจากแบตจนถึง 24 โวลต์ มันก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าเข้า แล้วก็มีการชาร์จลงแบตด้วยไฟฟ้าครับ เมื่อมีการชาร์จจนถึงแรงดันค่าที่อยู่ในเมนูที่ 13 มันก็จะตัดการไฟฟ้าออก แล้วก็ใช้แบตเตอรี่จ่ายให้โหลด มันจะเป็นแบบนี้สลับอยู่แบบนี้ทั้งคืนเลยจนถึงเช้า แบบนี้มันจะไม่ได้ช่วยประหยัดอะไรครับ สาเหตุนี้เกิดจากการตั้งค่าในเมนูที่ 16 ครับ และโดยรวมนะครับก็ต้องดูทุกเมนูนะครับที่สำคัญ ไปดูการตั้งค่ากันนะครับ เมนูที่สำคัญก็คือเมนูที่ 1 ตั้งเป็น SBU อันนี้ถูกต้องนะครับ กระแสการชาร์จกับแบตเตอรี่ 100 แอมป์ตั้งไว้ที่ 30 อันนี้ถูกต้องนะครับ เมนูที่ 3 ตั้งเป็น APL เมนูที่ 5 ชนิดแบตเป็น Use นะครับ อันนี้เป็นค่าโหลดเกินตัดนะครับ อันนี้อุณหภูมิเกินตัด เมนูที่ 9 ครับเป็นความถี่ด้าน AC out แล้วก็เป็นแรงดันด้าน AC out เมนูที่ 11 ครับอย่างที่บอกมีการตั้งค่าการชาร์จจากการไฟฟ้าครับ หรือ Utility ไว้ที่ 30 แอมป์ เมนูที่ 12 ค่าต่ำตัดในขณะที่มีไฟ AC in เข้าร่วมนะครับตัดที่ 24 โวลต์ เมนูที่ 13 เมื่อมีการชาร์จครับ ลักษณะเมื่อกี้นะครับเมื่อมีการชาร์จด้วยการไฟฟ้า เมื่อแรงดันถึง 26 มันก็จะกลับมาใช้แบตเตอรี่ครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนเราให้มีการชาร์จจากการไฟฟ้ามันก็จะสลับแบบนี้ตลอดจนถึงเช้าเลยครับไม่เป็นผลดีครับ เมนูสำคัญก็คือตัวนี้แหละครับจะเห็นว่า มีการตั้งค่าเป็น SNU ก็คือ Solar and Utility ในขณะที่ดึงแบตเตอรี่ไปใช้ครับ จะไม่มีการดึงไฟจากการไฟฟ้าชาร์จลงแบต แต่เมื่อใดที่แบตเตอรี่อ่อนนะครับมีการดึงไฟจากการไฟฟ้ามาบายพาส จ่ายตรงให้โหลดจะมีไฟส่วนหนึ่งนะครับจากการไฟฟ้าชาร์จลงแบต ลักษณะแบบนี้เลยครับ ใครเจอแบบนี้ก็เข้าไปตั้งค่ากันใหม่ ในเมนูที่ 16 ครับตั้งเป็น OSO ก็คือให้ชาร์จจาก โซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ OSO ก็คือ Solar Only ครับ แค่นี้ จะไม่มีการชาร์จจากการไฟฟ้าแล้วจะเห็นว่าแบตเตอรี่ก็คงเดิมนะครับไม่มีการชาร์จใดๆมีแต่ไฟจากการไฟฟ้าจ่ายตรงๆให้โหลดเลย ก็เท่านี้นะครับวิธีการแก้ไข ขอบคุณครับ